อดีตกาลนานมาแล้วในสมัยยุคของพระพุทธเจ้าทีปังกรพุทธเจ้า ณ เมืองปัจจันตคามนคร มีสาวน้อยนางหนึ่ง นามว่าสุมิตา เป็นบุตรีของเศรษฐีผู้หนึ่งแห่งหมู่บ้านปัจจันตคาม
ข้างล่างนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ เอ๊ะ ท่านพ่อท่านแม่เจ้าคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ข้าไม่ทราบว่าท่านพ่อมีแขก
นี่คงเป็นลูกสาวของท่านสินะ
ใช่แล้วท่านปุโรหิต สุมิตามาหาพ่อสิลูก เจ้ามีเรื่องอะไรกันถึงได้เดือดร้อนนัก
เอาไว้ค่อยถามเวลาอื่นดีกว่าไหมท่านพี่
ลูกเห็นผู้คนชาวเมืองชุมนุมกัน ดูวุ่นวายไปหมด อยากรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น
อ๋อ พ่อกับแม่กำลังคุยเรื่องนี้กับท่านปุโรหิตอยู่พอดี เจ้าไม่ต้องกังวลไป นี่เป็นเรื่องดี
จริงหรือเจ้าคะ
สุมิตรา อย่าเสียมารยาทอย่างนั้นสิลูก
ไม่เป็นไรหรอก ฟังนะสุมิตา บัดนี้พระทีปังกรพุทธเจ้าได้เสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ยังโลกมนุษย์แล้ว
ดีจริง
ชาวเมืองทั้งปวง ทราบข่าวต่างยินดียิ่งนัก ก็เลยชักชวนกันมาทำทางเพื่อให้พระองค์เสด็จมาแสดงธรรมโปรดพวกเราไง
ท่านพ่อท่านแม่เจ้าขา ลูกอยากไปช่วยทำทางถวายพระพุทธเจ้าด้วยได้ไหมเจ้าคะ นะคะท่านพ่อ
เฮ้ย เจ้าเนี่ยนะ
ลูกแม่ เจ้าจะทำอย่างนั้นทำไม เจ้ายังเด็กอยู่นะลูก
ข้าไม่รู้ แต่ข้าเกิดศรัทธาอยากจะทำถวายสักครั้งในชีวิต นะคะท่านพ่อ นะคะท่านพ่อ นะคะท่านแม่ ลูกจะไม่ก่อเรื่องอะไรให้ท่านพ่อเดือดร้อนเป็นอันขาดเจ้าค่ะ
นายท่านเจ้าขา ถ้าคุณหนูมีความปรารถนาแรงกล้า อย่างนั้นข้าขออาสาตามไปคอยรับใช้คุณหนูเองค่ะ นายท่านจะได้หายกังวล ท่านพี่ว่าไง
เอาก็ได้ พวกเจ้าไปกันได้หมดทุกคนเลยแล้วกัน
คืนจันทร์กระจ่างอยู่กลางท้องฟ้า ทวยเทพเทวาแสสาธุการ มหาบุรุษ วิสุทธิยาตื่นรู้เบิกบาน เป็นสัมพุทโธ พระคือดว ตาของโลก คือผู้นำโชคชุบชีวิตใหม่ คือปราดเปรื่องปรีชาชัย คือผู้แจ้งใน ที่สุดแห่งทุกข์ พระเปิดสิ่งที่เคยปิด พระนฤมิต มรรคาแสนสุข พระทรงแสงธรรมนำยุค พระเพียรปอบปุกปิดบัง อาบาย คืนจันทร์กระจ่างอยู่กลางท้องฟ้าสรรพสิ่งประดาลวงลับดับหายนี่คือความสัตย์ มิอาจคืนคลายเป็นฉากสุดท้ายเป็นธรรมดา เป็นฉากสุดท้าย เป็นธรรมดา
พวกเราเริ่มต้นถางจากตรงนี้ไปเลยดีไหม
พี่หญิงเร็วๆหน่อยได้ไหมข้าใจร้อน
เจ้าค่ะคุณหนู
โอ้โห คนเยอะมากเลยพี่หญิง
โอ้ยจะไหวเหรอเจ้าค่ะคุณหนู
พระองค์เสด็จมาตอนไหนอะ
วันนี้ไง
ได้ข่าวมาจากไหนเหรอ
ก็เขาติดประกาศไว้แผ่นเบ้อเร่อ ไม่อ่านบ้างหรือไง
หรอ เขาเขียนว่าไงมั่ง
ไม่รู้อ่ะข้าอ่านไม่ออก
ถุย
เอาล่ะพี่หญิงลุยมันตรงนี้แหละ มา
ตรงนี้เลยเหรอเจ้าค่ะคุณหนู นี่มันน้ำทั้งนั้นเลยนะเจ้าคะ ว้ายคุณหนู เอาจริงเหรอเจ้าคะ เดี๋ยวมือไม้ก็แตกหมดเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะหาแฟนไม่ได้นะเจ้าคะ ดูทำเข้า
อยู่บนฟ้าได้เป็นนกหรือเปล่า
นั่นนกที่ไหนเล่ามันไม่มีปีก
ถ้าไม่ใช่นก หรือเขาจะเป็นซูเปอร์แมน
นั่นสิ ถ้าไม่ใช่ซูเปอร์แมนก็คงจะเหาะไม่ได้ แกจะบ้าเหรอ
หรือจะเป็นองค์พระทีปังกร
ไม่ใช่ พระองค์ทรงผ้าเหลือง
นั่นมันฤาษีนี่นา
เหรอ
ใช่ นั่นไง ท่านลงมาหาพวกเราแล้ว
ปัดโธ่ที่แท้ก็ดาบสนี่เอง นึกว่าฤาษีที่ไหน
มันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ท่านทั้งหลายไม่ต้องกลัว ตัวข้าเองมีนามว่าสุเมธดาบส ข้าผ่านมาเห็นพวกท่าน ชุมนุมกันมากมายนะ อยากจะทราบนักว่า พวกท่านชุมนุมกันเพราะเหตุใดหรือ
คือว่าวันนี้พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จมาแสดงพระธรรมเทศนาที่นี่ พวกเราก็เลยชวนกันมาถางทาง เพื่อให้พระพุทธองค์เสด็จมาสะดวกไงครับ
พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ช่างเป็นเรื่องมงคลแท้ ท่านทั้งหลาย ขอให้ข้าได้ร่วมทำทางถวายพระพุทธเจ้าด้วยเถอะ
ได้เลยท่าน ตรงนั้นไง
โอ้โห ทั้งโคลนทั้งเลนเลยเนี่ยนะ ชี้ไปได้ ไปหาแกล้งท่านไม่เข้าเรื่อง
ท่านมีฤทธิ์ท่านต้องทำได้แน่
แย่แน่เลย คุณหนูเจ้าคะ คุณหนูดูสิ เนื้อตัวเปื้อนโคลนหมดเลย กลับมาเถอะเจ้าค่ะ
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
หรอ ตรงไหนอ่ะ
นั่นไง มาแล้ว
มาถึงแล้วเหรอ เราคงทำไม่ทันแล้วล่ะเจ้าค่ะท่านดาบส ดูสิเหลือแค่ช่วงตัวคนเอง ไม่น่าเลย
คุณหนู เร็วเข้าเถอะเจ้าค่ะ รีบเถอะคุณหนู
เห็นหรือยัง
เห็นแล้ว
หรอ ตรงไหนอ่ะ
นั่นไง มาแล้ว
นมัสการขอรับ
นมัสการเจ้าค่ะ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 
ท่านดาบส
นมัสการ
นมัสการเจ้าค่ะ
จะทำอะไรอ่ะ
นมัสการขอรับ
นมัสการเจ้าค่ะ
นมัสการขอรับ
หรือว่าท่านจะ
นมัสการเจ้าค่ะ
ขอนิมนต์พระพุทธองค์และสาวก ทรงพระดำเนินผ่านไปบนร่างกายของข้า ที่ลงนอนแทนสะพานนี้ด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ เพื่อจะได้เกิดบุญกุศลอันยิ่งใหญ่แก่ข้าพระองค์ อย่าได้ทรงหลีกลงลุยเลนเหลวนี่เลย
ดูก่อนท่านทั้งหลาย ดาบสผู้นี้สร้างบุญบารมีธรรมมานาน สืบไปภายภาคหน้าอีกหลายภพชาติ เขาจักได้เป็นพระพุทธเจ้าอีกพระองค์หนึ่ง ทรงพระนามว่าพระสักยะ Gautama Buddha
สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหรอ
คุณหนู คุณหนูเป็นอะไรเจ้าคะ
งั้นเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะพี่หญิง
จะไปไหนอีกเหรอเจ้าคะ
ข้าว่าคุณหนูของเอ็งนี่เพี้ยนๆนะ ดูสิไปเด็ดดอกบัวมาทำอะไรอ่ะ
แกนั่นแหละเพี้ยนแต่แก คุณหนูของข้าทำอะไรต้องมีเหตุผลเสมอละนะ
ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ด้วยกุศลผลบุญของหม่อมฉัน ที่ได้สักการะบูชาพระพุทธองค์ในคราวนี้ ขอให้สุเมธดาบสจงเป็นสามีของหม่อมฉัน ในภายภาคหน้าด้วยเถิดเพคะ
นั่นไงเพี้ยนจริงๆด้วย
ว้าย ตายแล้ว คุณหนูพูดอะไรล่ะ
น้องหญิง แม้ความปรารถนาของเจ้าจะเป็นสิ่งที่ดี แต่เราสุเมธดาบสไม่ได้ชอบใจเลยแม้แต่น้อย ขอเจ้าจงถอนคำอธิษฐานนั้นเถอะ
ขอพระองค์ทรงโปรดให้หม่อมฉันสมปรารถนาด้วยเถิดเพคะ
เจ้าจงปรารถนาสิ่งอื่นเถอะน้องหญิง
ดูก่อนสุเมธดาบส เจ้าอย่าห้ามความปรารถนาของกุมารน้อยผู้นี้เลย เพราะว่าในอนาคตภายหน้า นางจะเป็นที่พึ่งของเจ้า ในขณะที่ตัวเจ้าบำเพ็ญบารมีเพื่อตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไม่อยากเชื่อเลย มันว่าทุกอย่างถูกกำเนิดไว้หมดแล้ว คุณหนูช่างมีความปรารถนาประเสริฐแท้เจ้าค่ะ ว่าไงล่ะพ่อแก่ระหง เชื่อข้าหรือยังล่ะ ว่าคุณหนูของข้าไม่เพี้ยนเหมือนที่เจ้าคิดหรอกจะบอกให้
รู้แล้วรู้แล้วเงียบๆสิ เดี๋ยวก็อดดูของดีหรอก
ท่านดาบสดวงจิตมั่นคง น่าศรัทธาเลื่อมใสนัก โอ้โห พระพุทธองค์และเหล่าพระสาวกเดินไปบนร่างท่านมากมายขนาดนี้ ท่านดาบสจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ลุกขึ้นได้แล้ว
ลุกขึ้นได้แล้วสินะ นี่หรือสุเมธดาบส มหาบุรุษผู้เป็นสามีข้า ดังที่พระทีปังกรพุทธเจ้าทรงกล่าวไว้ อีกนานเท่าไหร่นะ ถึงจะถึงวันนั้น ลาก่อนสุเมธดาบส สามีข้า
ด้วยแรงอธิษฐานของนางที่ได้ถวายดอกบัว8ดอกแด่พระทีปังกรพุทธเจ้าในครั้งนี้ ทำให้ทั้งคู่ต่างเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารภพที่เกิดเป็นมนุษย์บุรุษสตรี ทั้งสองก็เป็นคู่สามีภริยากัน แม้บางคราวจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งภพสูงภพต่ำ ทั้งสองก็เกิดอยู่เป็นคู่กันตลอดไม่เคยพรากจากกันตลอดระยะเวลาอันแสนยาวนาน กาลเวลาผ่านไป จนในที่สุดทั้งสองก็ได้กลับมาเกิดคู่กันอีกเป็นครั้งสุดท้าย
สถานที่แห่งนี้คือที่ประสูติของท้าวสันดุสิตเทพบุตร
ที่นี่แหละ
โลกมนุษย์
ผู้ที่จะเป็นพุทธมารดาต้องเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีตลอดแสนกัปและรักษาศีลห้าไม่ขาด ซึ่งพระนางมหามายามีคุณสมบัติครบทุกประการ เรารีบกลับสวรรค์ไปเข้าเฝ้าพระองค์กันเถอะ
ท้าวจตุมหาราชทั้งสี่กลับขึ้นมาสู่สวรรค์ชั้นดุสิตตรงเข้าเฝ้าองค์ท้าวสันดุสิตเทพบุตร
ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงบำเพ็ญเพียรมาหลายภพชาติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า โดยไม่ปรารถนาความเป็นใหญ่ในสวงสวรรค์เลย บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรที่พระองค์จะไปจุติในโลกมนุษย์ เพื่อการตรัสรู้แล้วพระเจ้าข้า ข้าแต่พระองค์ ผู้ทรงบำเพ็ญเพียรมาหลายภพชาติเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า โดยไม่ปรารถนาความเป็นใหญ่ในสวงสวรรค์เลย บัดนี้เป็นเวลาอันสมควรที่พระองค์จะไปจุติในโลกมนุษย์ เพื่อการตรัสรู้แล้วพระเจ้าข้า
เรายังไม่อาจรับคำของพวกท่านได้ในขณะนี้ เราจะพิจารณาสิ่งสำคัญ5ประการ คือกาล ทวีป ประเทศ ตระกูล และพระมารดาให้แน่ใจเสียก่อน คุณผู้ชมครับ สิ่งสำคัญ5ประการที่ท้าวสันดุสิตเทพบุตรพูดถึง เราเรียกกันว่า ปัญจมหาวิโลกนะ ปัญจมหาวิโลกนะคือสิ่งสำคัญ5ประการครับ ก็คือ 1. กาล คือเวลา 2. ทวีป 3. ประเทศ 4. ตระกูล และ 5. พระมารดา เราจะไล่ดูความสำคัญของทีละข้อทีละข้อกันนะครับ ว่าทำไมท้าวสันดุสิตเทพบุตรจะต้องสนใจกับปัญจมหาวิโลกนะทั้ง5นี้ พูดถึงหัวข้อแรกก่อนนะครับ หัวข้อแรกคือกาล กาลในที่นี้คือเวลาไม่ใช่เวลาชาตะเกิดเวลาตกฟากแต่อย่างใดนะจ๊ะ กาลในที่นี้เป็นเวลาของสัตว์โลก ซึ่งถ้าหากว่าสูงเกินกว่าแสนปีขึ้นไปก็ยังไม่ชื่อว่ากาล ด้วยเหตุเพราะว่าทุกข์ต้องมีชาตะมรณะ ชราปรากฏ แต่ถ้าหากว่ามีอายุสูงกว่าแสนปีขึ้นไป คำว่าชาติชรามรณะก็จะไม่ปรากฏ พระพุทธเจ้าเหล่านั้นเมื่อตรัสว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นดังนี้ เวไนยสัตว์ทั้งหลายย่อมไม่เชื่อแน่ว่าพระพุทธเจ้าเหล่านั้นตรัสเรื่องอะไร ทำให้การตรัสรู้ไม่ได้เกิดขึ้น และเมื่อการตรัสรู้ไม่เกิดขึ้นคำสั่งสอนจึงไม่ได้เป็นนิยานิกะนำสัตว์ออกจากทุกข์ เพราะฉะนั้นแล้ว เวลาเท่านั้นก็ยังไม่เป็นการสมควร แต่ถ้าหากอายุการของสัตว์ต่ำกว่า100 ปีก็ยังไม่เป็นการสมควรเช่นเดียวกัน เพราะถ้าหากว่าเวลาสั้นถึงขนาดนั้น สัตว์ทั้งหลายย่อมมีกิเลสหนาแน่น และโอวาทที่ประทานแก่สัตว์ทั้งหลายที่มีกิเลสหนาแน่น ไม่อยู่ในฐานะอันควรให้โอวาทเวลานั้นจึงยังไม่เป็นการสมควรอีกเช่นเดียวกัน อายุการอย่างต่ำที่เหมาะสมตั้งแต่แสนปีลงมาอย่างสูงตั้งแต่100 ปีขึ้นไปจึงได้ชื่อว่าเป็นการอันสมควรซึ่งบัดนี้มนุษย์ทั้งหลายมีอายุประมาณ100 ปีโดยเฉลี่ยเพราะเหตุนั้นในครั้งนั้นพระโพธิสัตว์จึงทรงเห็นว่าเป็นการเวลาที่ควรบังเกิดแล้ว หลังจากนั้นพระองค์ทรงตรวจดูทวีปทรงเห็นทวีปว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมบังเกิดแต่ในชมพูทวีปเพียงเท่านั้นซึ่งโดยธรรมดาชมพูทวีปเป็นทวีปใหญ่ มีเนื้อที่ประมาณ10,000 โยชน์ เมื่อทรงตรวจดูประเทศจึงทรงทราบว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงเกิดในมัชฌิมประเทศคือประเทศระดับกลาง ต่อจากนั้นก็ทรงตรวจดูตระกูลว่าอันธรรมดาแล้วพระพุทธเจ้าทั้งหลายย่อมบังเกิดในตระกูลโลกสมมุติซึ่งบัดนี้ตระกูลกษัตริย์เป็นตระกูลโลกสมมุติซึ่งเป็นตระกูลที่ยิ่งใหญ่ พระราชาผู้นามว่าพระเจ้าสุทโธทนะกษัตริย์แห่งกรุงกบิลพัสแห่งราชวงศ์ศากยะจะเป็นพระชนกของพระโพธิสัตว์ในชาตินี้ หลังจากนั้นก็ทรงตรวจดูประการสุดท้ายคือพระมารดา ถ้าหากว่าเป็นสตรีนักเลงสุรามีนิสัยเหลวไหลเกกมะเลกเกเรจะเป็นพระพุทธมารดาไม่ได้ จะต้องเป็นสตรีที่มีศีลห้าไม่ขาดซึ่งพระนางมหามายาเพียงเท่านั้นที่มีคุณสมบัติเพียบพร้อมพระนางเจ้ามหามายานี้จักเป็นพระชนนีของพระโพธิสัตว์ เมื่อทรงนึกว่าพระนางเจ้าจะทรงมีพระชนมายุได้เท่าไหร่ พระองค์ก็ทรงเล็งเห็นได้ว่า ต่อไปอีก7 วันหลังจากครบทศมาสจะเป็นวันสวรรคตของพระนางมหามายา ครั้นทรงตรวจปัญจมหาวิโลกนะทั้งห้านี้แล้วจึงประทานปฏิญญาแก่เทวดาทั้งหลายไปว่า เราเห็นแล้ว ดูก่อนท่านท้าวมหาราชและเทพยดาทั้งหลาย ปัจจัยทั้งห้านี้สมบูรณ์แล้ว บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เราจะได้บังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า ตามคำขอของพวกท่าน เหล่าเทพซึ่งแวดล้อมอยู่ในสวนนันทวันณสวรรค์ชั้นดุสิตต่างปลื้มปิติรอส่งพระโพธิสัตว์จุติยังโลกมนุษย์ณกรุงกบิลพัสแคว้นสักกะ ขณะพระนางสิริมหามายาบรรทมพระนางทรงสุบินไปว่ามีพญาช้างสีขาวใช้งวงจับดอกบัวขาวเดินเข้ามายังปราสาททองของพระนางพร้อมทำประทักษิณรอบพระนาง3 รอบคำว่าประทักษิณคือการเดินเวียนขวาเพื่อทำความเคารพในสิ่งที่นับถือนะจ๊ะไม่ใช่การเดินเวียนซ้ายนะ
โอ้พญาช้าง เจ้าเดินลงมาจากภูเขาทองคำเพื่อมาหาเราหรือ มาสิ มาทางนี้ เจ้าก็รู้ เราไม่เคยทำร้ายใคร มาเถิด
โลกและจักรวาลต่างสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นต้อนรับมหามงคลครั้งนี้ รุ่งเช้าพระนางสิริมหามายาได้กราบทูลความฝันนั้นแก่พระเจ้าสุทโธทนะพระองค์จึงทรงรับสั่งให้นำพราหมณ์64 คนเข้าเฝ้าเพื่อทำนาย
ความฝันของมหามายาหมายถึงอะไร จะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น พวกท่านจงหาคำตอบให้เราคลายกังวลทีสิ
มหาราช ขอพระองค์อย่าได้ทรงวิตกไปเลย มหาราณีทรงตั้งครรภ์เป็นพระราชโอรสพระเจ้าข้า
เทวี เราจะมีโอรสแล้ว
ถ้าพระโอรสของราชบัลลังก์จะได้เป็นพระจักรพรรดิถ้าออกบวชจะได้เป็นพระพุทธเจ้าผู้ชำระล้างกิเลสในโลกพระเจ้าข้า
ว่าไงนะ เราเป็นกษัตริย์ โอรสเราก็ต้องเป็นกษัตริย์เช่นบิดาสิ จริงไหม
10 เดือนต่อมา พระนางสิริมหามายาได้เสด็จกลับไปยังกรุงเทวทหะพระนครเดิมของพระนางเพื่อทรงให้กำเนิดพระโอรสตามราชประเพณี
แม่สารถี หยุดพักขบวนที่สวนลุมพินีนี้ก่อนเถิด เราอยากลงไปพักผ่อนสักครู่
เพียงชั่วเวลาไม่นานที่พระนางกำลังทรงเพลิดเพลินกับความงามและเสียงอันไพเราะของเหล่านกน้อยในสวน
พี่หญิงเพคะ นี่ก็ถึงวันเพ็ญเดือนหกแล้ว เราต้องเดินทางให้ถึงเทวทหะโดยเร็วนะเพคะ
ประชาบดีน้องรัก นี่ก็เที่ยงวันแล้ว เราเดินทางมาแสนไกล พี่อยากอาศัยเงาไม้ให้ร่มเย็นหน่อยนะ
ทันใดนั้นพระนางก็เกิดปั่นป่วนในพระครรภ์
เราคงต้องประสูติพระโอรสตรงนี้แล้ว
ว้าว พระนางประสูติพระโอรสแล้ว มาช่วยกันตรงนี้แล้ว ทหารไม่ต้องมาไปรอข้างนอกโน่น
ครั้งนั้นท้าวจตุมหาราชทั้งสี่ต่างมาเฝ้ารอการประสูติของพระโพธิสัตว์
เราต้องนำตาข่ายทองมารองรับพระโพธิสัตว์ก่อนจะถึงมือมนุษย์เหล่านั้น
สูดลมหายใจลึกๆนะเพคะ
เข้าไปเร็ว พระราชกุมารพระองค์นี้จะไม่อยู่ในราชสมบัติ แต่จะเสด็จออกผนวชแน่นอน ไม่เปลี่ยนแปลงพระเจ้าค่ะ
บรรดานางสนมที่อายุมากให้ออกไปข้างนอกในวังนี้ให้มีแต่คนหนุ่มสาวเท่านั้น มหามายา
นาทีที่คลื่นลมแห่งความทุกข์ รานรุกชีวิตจนแตกสลาย ปัญหามากมีโถมที่ท้าทาย เชื้อเชิญเจ้าชายให้ตั้งคำถาม เราคือใครในจักรวาลวัฏสงสารมีที่ สุดใหม่ความทุกข์มากล้นท่วมท้นหัวใจ จะดับลงได้ เมื่อไรกันหนอ ค้นลึกลงไปในจิตวิญญาณ ดอกบัวผลิบานอยู่ตรงนั้นนา นิพพานพิสุทธิ์วิมุตติทันมา อยู่กลางมายาที่เราคุ้นเคย ปล่อยวางตัวตนพ้นจากความคิด รู้ทันดวงจิตณปัจจุบัน ในจิตหนึ่งนี้มีจักรวาล ตื่นรู้เบิกบานสู่ความเป็นไทย ในจิตหนึ่งนี้มีจักรวาล ตื่นรู้เบิกบานสู่ความเป็นไทย